สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำแอปตัวหนึ่งนะครับ เป็นแอปของ Google นะครับ ชื่อว่า Google Timeline นะครับ ในช่วงสถานการณ์ covid-19 นะครับ เราก็สามารถใช้ Google Timeline นะครับทำเป็น Social Tracking ได้นะครับ ง่ายๆครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็คือตัว Google Timeline เนี่ยสามารถระบุได้ว่าเราไปที่ไหนวันไหนยังไงที่ไหนยังไงบ้างนะครับ อย่างเช่น นี่ครับผมทำให้ดู เช่นเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมอยู่บ้านใช่ไหมครับ ไปที่ไหนบ้าง กี่โมงไปที่ไหนบ้าง อย่างน้อยก็ทำให้เรารู้ว่าเราอะไปที่ไหนบ้างนะครับ ไปจุดไหน เผื่อสักวันหนึ่งอาจจะมีคนติด แล้วเราก็เคยอาจจะไปอยู่สถานที่ใกล้ๆกับคนที่เขาติด เราอาจจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอะไรประมาณนี้นะครับ คราวนี้ประโยชน์ของมันก็คือนะครับ Timeline ของเราอาจจะตรงกับ Timeline ของคนที่เคยติด หรือว่าคนที่เราไม่รู้ว่าเราจะติดหรือเปล่านะครับ เราก็ทำเป็น Social Tracking ไว้นะครับ ให้เรารู้ว่า Timeline ของเราเนี่ยเราไปที่ไหนบ้างนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเดาสุ่มมั่วๆนะครับ ว่าเฮ้ยคนที่เคยติดเนี่ยไปที่ไหนมาบ้างนะครับ บางทีไปเยอะมากก็อาจจะจำไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำเป็น Social Tracking ก็คือทำใน Google Timeline ไว้นะครับ วิธีการทำนะครับ เราก็ต้องมี Gmail ก่อนนะครับของ Google นะครับ เดี๋ยวผมจะทำบนคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กให้ดูก่อนนะครับ มี Gmail นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ ตรง Google Account นะครับของ Gmail ที่เราใช้นะครับ ก็คือ Gmail ที่เราใช้เนี่ย เราต้องเอาไปผูกกับมือถือที่เราใช้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นมือถืออันเดียวกัน เสร็จแล้วเราก็มาที่นะครับ Manage your Google Account ก็คือการจัดการ Account ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะทำเวอร์ชันหน้ามือถือให้ดูนะครับ อันนี้ทำเวอร์ชันหน้าคอมพิวเตอร์ให้ดูก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ Data นะครับ ก็คือการจัดการส่วนบุคคลตรงนี้ครับ เสร็จแล้วจะมีคำว่า Location History นะครับ ตรงนี้ ให้เรากดใช้นะครับ เรากด Turn on Turn on ครับ แค่นี้ครับ เวลาเราไปไหนนะครับ เราก็เอาอีเมลของเราเนี่ยที่เราผูกกับ Google ไว้นะครับ ผูกกับเครื่องมือถือของเราไว้เนี่ย ไปใส่ในมือถือของเรา แล้วก็กดเปิดนะครับ ก็จะขึ้นเป็น Google Timeline แบบนี้นะครับขึ้นมา เดี๋ยวจะทำเวอร์ชันมือถือให้ดูนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ
ตอนนี้เราจะทำ Social Tracking นะครับ ให้เรารู้ว่าเราไปไหนมาบ้างนะครับภายใน1วันนะครับ เพื่อให้คนในบ้านเราหรือว่าคนที่เรารู้จักนะครับทำไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราไปไหนบ้างนะครับ หรือว่าไปอยู่ใกล้กับคนที่เราอาจจะเคยเป็นโควิดนะครับ เราจะได้รู้ Timeline ของเราครับ ว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่านะครับ คราวนี้ ในเราทำให้ดูเมื่อกี้ผมทำให้ดูในคอมพิวเตอร์นี่ใช่ไหมครับ ต่อมาเราจะทำให้ดูในบน iOS นะครับ ก็กดไปที่ Gmail นะครับ ให้เราล็อกอินไว้นะครับ ในเครื่องมือถือของเราใน มือถือประเภท iOS นะครับ เข้ามา Gmail เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ตัว ขวามือบนนะที่เป็นไอคอน เสร็จแล้วเลือกจัดการบัญชีนะครับ ให้เลือกแท็บที่ 3 นะครับ ข้อมูลและการปรับเปลี่ยนในรูปแบบของคุณนะครับ เสร็จแล้วกดเปิดประวัติตำแหน่งนะครับ เสร็จแล้วก็กด Turn on นะครับ ถ้าเราจัดการ Turn on ไปแล้วก็สามารถมาดู Timeline ของเราได้โดยคลิกคำว่า จัดการกิจกรรมนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปไหนภายใน1วันนะครับ มันก็จะไม่มีอะไรอัปเดตนะครับ ก็คือเราก็อยู่บ้านนี่แหละ ปลอดภัยที่สุด แต่ถ้าเราไปไหนเนี่ย ใน Google Timeline ตรงนี้มันก็จะ จับตำแหน่งให้เรานะครับว่าเราไปไหนมาบ้างนะครับ ไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ของวันนี้นะครับ แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับของวันอื่นๆประมาณนี้นะครับ ก็จบของ iOS แล้วนะครับ ต่อไปจะทำให้ดูในของ Android นะครับ